إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة خلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار ثم أما بعد พี่น้องผู้ที่มารวมละหมาดจุมอะห์ ที่รักยิ่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลาย ให้เราทั้งหลายได้ ยำเกรงตักวาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อย่างแท้จริง การที่เราได้ ประดับประดาตัวของเรา ให้เราเป็นบ่าวที่ยำเกรงตักวาต่ออัลลอฮฺ ถือเป็นเสบียงที่ดีที่สุด ที่เราทั้งหลายนั้นจะได้นำกลับไปยัง ชีวิตหลังความตาย และปรโลกที่จะประสบความสำเร็จ พี่น้องผู้ร่วมศรัทธาทั้งหลาย หลายต่อหลายครั้งนะครับพี่น้องที่ เราได้ ประสบกับ ความไม่ดีมุซีบะห์ บททดสอบทั้งหลาย ซึ่งเป็นสิ่งที่มุมินผู้ศรัทธาจะต้อง ใคร่ครวญ การใช้ชีวิตของเราในโลกดุนยานี้ สิ่งใดก็ตามที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทรงแนะนำ สั่งใช้ ให้เราได้ปฏิบัติสำหรับผู้ศรัทธาจะต้องมั่นใจ จะต้องเชื่อมั่น ว่าสิ่งต่างๆที่เป็นคำสั่งใช้ที่มาจากอัลลอฮ์มาจากรอซูลของอัลลอฮ์นั้น คือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับชีวิตของเรา คือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับ ชีวิตของเราทั้งในดุนยาและในอาคิเราะห์ และเช่นเดียวกัน สิ่งใดก็ตามที่อัลลอฮ์และรอซูลได้ห้ามไว้ นั่นคือสิ่งที่จะนำมาซึ่งความหายนะให้กับชีวิตของเรา นี่คือ หลักใหญ่ของอิสลามที่ทุกคนนั้นจะต้อง ปรับปรุงแก้ไข ให้ชีวิตของเขานั้นได้ใกล้ชิดกับคำสอนของศาสนา และออกห่างจากสิ่งที่มันไม่ใช่คำสอนของศาสนา ความดีงามทั้งหมดในชีวิตของเราคือการตามอัลลอฮ์ตามรอซูลของอัลลอฮ์ ดังที่พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับได้ ทรงกล่าว ซูเราะตุนนิซา มาอัศาบะกะมินฮะซะนะตินฟะมินัลลอฮ์ วะมาอัศาบะกะมินซัยยิอะตินฟะมินนัฟซิก วะอัรซัลนากะลินนาซิรอซูลาวะกะฟาบิลลาฮิชะฮีดะ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่า มาอัศาบะกะมินฮะซะนะ สิ่งใดที่ประสบกับเจ้า ฮัสนะก็คือความดี มิลฮัสนะ สิ่งใดที่มาประสบกับเจ้าจากความดี ในตัฟซีรอธิบายว่าความดีในอายะนี้ มีความหมายที่ครอบคลุม ความกว้างขวางในเรื่องของดุนยาก็ถือว่าเป็นความดี ปัจจัยยังชีพที่ กว้างขวางก็ถือว่าเป็นความดี ความสะดวกง่ายดาย ที่มาประสบกับเราในโลกดุนยานี้ก็ถือว่ามิลฮัสนะเป็นความดี ตลอดจน กิจการงานต่างๆ ที่ทำให้เรานั้นมีความสุขที่ทำให้เรานั้นรู้สึกเบิกบานใจ ถือว่าเป็นความดี อัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวว่ามินัลลอฮ์มาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา หมายถึง อัลลอฮ์ได้แนะนำสั่งใช้ อัลลอฮ์ปรารถนาที่จะให้ปวงบ่าวของพระองค์นั้นได้ประสบกับความดี ประสบกับความสำเร็จ ประสบกับชัยชนะ ในขณะที่ปวงบ่าวของพระองค์นั้นอยู่ในโลกดุนยานี้ ดังนั้นด้วยความเข้าใจที่ถูกต้องต่อ ถ้อยความนี้ ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าสิ่งใดที่มาประสบกับเจ้าเป็นสิ่งที่ดีๆนั้นมาจากอัลลอฮ์หมายถึงอัลลอฮ์แนะนำอัลลอฮ์สั่งใช้ อัลลอฮ์ได้ส่งท่านรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มาเป็นแบบอย่าง ดังนั้นเวลาเราประสบกับสิ่งที่ดีๆทั้งหลาย หมายถึงสิ่งที่ดีๆตามนัยยะของอิสลาม ในทัศนะของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น ให้เรา รีบที่จะเป็นบ่าวที่ขอบคุณต่ออัลลอฮ์ โดยการขอบคุณชุกรต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา วะมาอัศาบะกะมินซัยยิอะตินฟะมินนัฟซิก และสิ่งใดที่ได้มาประสบกับเจ้าซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ดี มินซัยยิอะห์ สิ่งที่ไม่ดี อัดฎีก มินัลไอช ใช้ชีวิตอยู่ในโลกดุนยานี้ด้วยความขับแค้น ใช้ชีวิตอยู่ในโลกดุนยานี้ ไม่มีความสุขจะหันไปทางขวาด้านซ้ายด้านหน้าด้านหลังก็พบกับความมืด พบกับความมืดไม่พบกับทางออก จะแสวงหาปัจจัยยังชีพ ก็ไม่ประสบความสำเร็จ การอบรมเลี้ยงดู ลูกหลาน ก็ไม่ประสบความสำเร็จ การคบค้าสมาคมกับเพื่อนฝูง ก็มีแต่จะคบกับคนชั่วๆไม่มีสหายไม่มี เพื่อนที่จะเป็นเพื่อนที่ดีที่มีอีมาน ไอ้ความไม่ดีเหล่านี้นั้น อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่า มันมาจากตัวของเจ้า มันมาจากตัวของเจ้า ท่านมุญาฮิดเราะฮิมะฮุลลอฮ์ได้อธิบายว่าก็คือบิซัมบิกมาจากความชั่วของเจ้า หากเราเป็นคนดีคนซอเลห์ แน่นอนครับ สหายของเราก็จะต้องเป็นคนดีคนซอเลห์ เป็นคนที่มีอีมาน หากเราเป็นคนที่ละหมาดในวันนี้สหายเพื่อนของเราก็จะต้องเป็นคนที่ละหมาด เพราะคนที่ละหมาด จะไปอยู่รวมกับคนที่ขาดละหมาดไม่ละหมาดเนี่ย ย่อมอยู่รวมกันไม่ได้ คนที่ทำธุรกิจ ฮาลาล เขาก็จะไปพบปะ กับคนที่ทำธุรกิจในศาสนาอนุมัติ คนที่แสวงหาปัจจัยยังชีพทางฮารอมเขาก็จะไปอยู่รวมกับคนที่ แสวงหาปัจจัยยังชีพโดยทางฮารอม ดังนั้นสรุปว่าสาเหตุความชั่วร้ายที่มาประสบกับชีวิตของเราเนี่ย เราอย่าเพิ่งโทษคนนั้นคนนี้ เราอย่าเพิ่งโทษการกำหนดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา คำว่าทั้งหมดนั้นทุกกิจการงานทั้งดีและไม่ดีนั้นมาจากอัลลอฮ์ เป็นคำพูดที่ถูกต้อง แต่เราจะเข้าใจถูกต้องไหมนี่อีกเรื่องหนึ่ง เราจะเข้าใจถูกต้องไหมนี่อีกเรื่องหนึ่งโดยสาเหตุนี้แหละเราต้องเรียน อะกีดะห์ของอะห์ลุสซุนนะติวัลญะมาอะห์ เกี่ยวกับเรื่องของการอีมานศรัทธาต่อกอฎอและกอดัร ให้เข้าใจให้ถูกต้อง เพราะเวลาความไม่ดีมาประสบเนี่ยเรามักจะโทษคนนั้นโทษคนนี้ครับ ในบางครั้งก็โทษอัลลอฮ์ด้วย วะอัรซัลนากะลินนาซิรอซูละ และเราได้ส่งเจ้าแก่ มวลมนุษย์ อัลลอฮ์ได้ส่งรอซูลมาแล้ว อัลลอฮ์ได้ส่งรอซูลมาเป็นแบบอย่างแล้ว พี่น้องต้องการที่จะเรียนรู้สุนนะห์แบบอย่างของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในเรื่องใด มีครบถ้วนสมบูรณ์ อัลยะอุมะอักมัลตุละกุมดีนะกุมวะอัตมัมตุอะลัยกุมนิอ์มะตีวะรฎีตุละกุมุลอิสลามดีนา อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประกาศเลย วันนี้ข้าได้ทำให้อิสลามสมบูรณ์ และข้าพอใจ ข้าได้ให้ความโปรดปรานอย่างครบถ้วนสมบูรณ์แก่พวกเจ้าและพอใจให้อิสลามเป็นศาสนาสำหรับพวกเจ้าแล้ว ความชั่วร้ายความไม่ดีฟิตนะห์ต่างๆจะมาประสบกับคนหนึ่งหนึ่งก็เท่ากับปริมาณที่เขานั้นได้แสวงหา แนวทางอื่นจากอิสลาม เมื่อเขาได้แสวงหาเสาะแสวงหาแนวทางอื่นจากอิสลาม สิ่งที่ไม่ดีความชั่วร้ายฟิตนะห์ก็จะมาประสบกับเขา หากเขาละทิ้ง แนวทางที่ถูกต้องแนวทางที่หลงผิดก็จะมาประสบกับเขา หากเขาละทิ้งการเสาะแสวงหาปัจจัยยังชีพที่ฮาลาลปัจจัยที่ยังชีพที่ฮารอมก็จะมาประสบกับเขา หากเขาไม่ได้ขวนขวายใน เรื่องของแสวงหาทางนำแห่งอัลกุรอาน หนทางที่หลงผิดที่มาจากหลากหลายทิศทางก็จะมาประสบกับเขา หากวันนี้เขาไม่รู้จักเวลา ในการที่เขานั้นจะเข้าเฝ้าอัลลอฮ์ละหมาดให้ตรงต่อเวลา อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะให้เขานั้นสาละวนยุ่งอยู่กับสิ่งที่มันไร้สาระ จนกระทั่งชีวิตของเขานั้นหมดไปกับสิ่งที่มันไร้สาระ ใช้ชีวิตโดยที่ไม่ได้เกิดประโยชน์ใดๆวะกะฟาบิลลาฮิชะฮีดาเพียงพอแล้วที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะทรงเป็นพยาน อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลายังได้กล่าวอีกในซูเราะตุลฮัจญ์อายะห์ที่11วะมินันนาซิมันยะอ์บุดุลลอฮะอะลาฮารฟิน จะมีมนุษย์บางส่วน ที่พวกเขานั้นได้อิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ บนขอบศาสนา บนขอบศาสนาตรงนี้คืออะลาชักกินบนความสงสัย บนความสงสัย เวลาความดีได้ประสบ อิตมะอันนะบิ เขาก็จะอิสตักรอะลัย วะซะบะตะอะลัยเขาจะมั่นคงในอิสลามยืนหยัดในอิสลาม เวลาความดีมาประสบ อัลลอฮ์ให้ความมั่งคั่งความร่ำรวย รีบเข้าหาอัลลอฮ์เลย ขอบคุณอัลลอฮ์ วะมาซอบะตุฟิตนะตุนแต่เวลาเมื่ออัลลอฮ์ทดสอบ ศาสนาร่วงเลย อินกอละบะอะลาวะชฮิ อินกอละบะบิมานะอิรตัดดะ อะลาวะชฮิบิมานะกาฟิรอ ตกศาสนาเลย เวลามีมุซีบะห์บททดสอบ ไม่เหมือนกับความดีได้มาประสบ อะกีดะห์ร่วงศาสนาร่วงการยืนหยัดอยู่บนอิสลามร่วงเลย สอบไม่ผ่าน อินกอละบะอะลาวะชฮิ ผินหลังหายจากอิสลามเลย คอซิรัตดุนยาวัลอาคิเราะห์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวนี่คือสภาพที่ขาดทุนทางดุนยาและอาคิเราะห์ นี่คือสภาพที่ขาดทุนทางดุนยาและอาคิเราะห์ และเป็นการขาดทุนที่ชัดเจน ดังนั้นวันนี้ให้เราได้สำรวจตัวของเราเองมีความผิดอะไรบ้าง รู้แล้วอย่านิ่งเฉยให้แก้ไข ให้แก้ไขให้ปรับปรุง เพราะเวลาเรื่องของคนอื่นนี่เรารู้ดีครับ เราบอกได้หมดพูดได้หมดว่าคนนั้นเป็นอย่างไรมีนิสัยอย่างไร เขาผิดพลาดในเรื่องอะไรบ้างเรารู้หมดละเอียดเลย แต่ตัวของเราเองที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกว่าเมื่อความไม่ดีความชั่วได้ประสบมันมาจากเจ้ามาจากตัวของเจ้าเองเนี่ยเรามองไม่เห็น เรากลับมองไม่เห็น ดังนั้นสาเหตุที่ เราอยู่ในสภาพที่ ละเลยในเรื่องศาสนาเนี่ยก็เพราะว่าเราไม่ได้สำรวจตัวเอง เมื่อเราสำรวจตัวเองนะครับเราจะพบเลยว่า มันมีสิ่งต่างๆมากมายที่เราจะต้องปรับปรุง วันนี้เราวิงวอนขอความช่วยเหลือจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮุมะอินนาอะลาซิกริกะวะชุกริกะวะฮุสนอิบาดะติก เราขอความช่วยเหลือจากอัลลอฮ์ ให้พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาช่วยเหลือเราให้เราขอบคุณต่ออัลลอฮ์ให้เราซิกรุลลอฮ์ให้เราได้ปฏิบัติอิบาดะห์ที่ถูกต้อง แต่ตัวของเราเองนั้นไม่ได้พยายามเลย เราต้องการให้ลูกหลานของเรา มีหลักความเชื่ออะกีดะห์ที่ถูกต้อง เราไม่ได้สอนเราไม่ได้ปลูกฝังเราไม่ได้ฟูมฝัก อะกีดะห์ที่ถูกต้องเลย เวลามีวันรื่นเริงของต่างศาสนิกของมุชริก บรรดาลูกหลานของเราก็ไปรวม และก็ไปโทษบรรดาเด็กๆโดยที่พวกเขานั้นไม่ได้เข้าใจเลย แต่วันเวลาที่ผ่านมาน่ะ เราหมดไปกับเรื่องอะไร เชคอับดุลรซากอัลบัดรฮะฟิซะฮุลลอฮุตะอาลาท่านได้กล่าวว่า บางคน เสียดายเวลากับการใช้ชีวิตของเขาจริงๆ เพราะไม่ได้ใช้เวลาหมดไปกับเรื่องการเรียนอะกีดะห์เลย ไม่ได้หมดไปกับเรื่องของการเรียนแนวทางที่ถูกต้องเลย หมดไปกับอะไรก็ไม่รู้ไร้สาระ แต่มาพอมาพบวิกฤตแบบนี้ครับ ก็โทษคนนั้นโทษคนนี้ และมุมมองของคนเหล่านี้นั้นการไปนั่งเรียนอะกีดะห์ที่ถูกต้องนั้นพวกเขานั้นจะด้อยค่า จะด้อยค่า และเมื่อความไม่ดีมาประสบบรรดาลูกหลานนั้นไปรวมเฉลิมฉลอง ไม่ว่าจะเป็นวันคริสต์มาสวันขึ้นปีใหม่ พี่น้องจะว่าอย่างไร จะโทษใคร ท่านอิหม่ามอะห์มัดอิบนุฮัมบัลรอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลา เวลาท่านเห็นนัสรอนี ท่านจะปิดตาเลย มีสหายของท่านถามท่านว่าทำไมท่านจึงปิดตาท่านบอกว่าฉันไม่อยากมองคนที่ได้ อุปโลกว่าอัลลอฮ์นั้นมีลูก ท่านมองไม่ได้ มันปวดร้าว แต่ณวันนี้เรียกเด็กมาสอนอัลกุรอานสอนซูเราะตุลอิคลาสสอนซูเราะตุลกาฟิรูน แต่อีกวันหนึ่งปล่อยลูกหลานไปเฉลิมฉลอง ทั้งที่ก่อนหน้านี้กำลังสอนว่าอัลลอฮ์นี่หนึ่งเดียวอัลลอฮ์เป็นที่พึ่ง อัลลอฮ์ไม่มีลูกอัลลอฮ์ไม่ได้ ถูกประสูติอัลลอฮ์ไม่เสมอเหมือนกับสิ่งใด เพราะความเข้าใจต่ออัลกุรอานความเข้าใจต่ออะกีดะห์นี่มันบกพร่องและนี่คือโรคที่แท้จริง นี่คือโรคที่แท้จริงโรคอะกีดะห์ที่บิดเบือนที่อ่อนแอ นี่คือโรคที่มัน อันตรายมาก ส่วน โรคอื่นๆโรคขี้เกียจทำอิบาดะห์นะครับ ไอ้นั่นก็โรคเหมือนกัน แต่มันร้ายแรงน้อยกว่าโรคที่ว่าอะกีดะห์บิดเบือนครับพี่น้อง วันนี้หากเราเยียวยารักษาในเรื่องอะกีดะห์ ชีวิตของเราจะประสบกับความดีงามจุดเริ่มต้นสวยงาม ทำไมล่ะ เพราะเราเข้าใจว่าทางความดีความชั่วมาจากอัลลอฮ์แต่สาเหตุที่ชีวิตของเราประสบความดีอัลลอฮ์แนะนำอัลลอฮ์ส่งรอซูลเราปฏิบัติตาม ความชั่วมาจากอัลลอฮ์หมายถึงอยู่ในความรอบรู้ของอัลลอฮ์แล้วสาเหตุล่ะทำไมเราไม่ถามต่อ เราเพียงแค่โทษว่าความชั่วมาจากอัลลอฮ์ ทำไมเราไม่ถามถึงสาเหตุสาเหตุมันมาจากบาปของเรา สาเหตุมันมาจากบาปของเรา หะดีษบทหนึ่งครับพี่น้องใน บันทึกของอิหม่ามติรมิซี ท่านอุกบะฮ์อิบนุอามิรรอฎิยัลลอฮุอันฮุได้กล่าวถามต่อรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม กุนตุยารอซูลุลลอฮ์มันนะญาตุ ฉันได้กล่าวถามต่อรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อะไรคือความสำเร็จ อะไรคือความสำเร็จ หมายถึงท่านอุกบะฮ์อิบนุอามิรกำลังถามถึงสาเหตุ จะได้ นำมาซึ่งความสำเร็จ แต่รอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าว อัมซิกอะลัยกะลิซานัก วัลยะซะกะบัยตุกะวับกิอะลาคอตีอะติก แต่รอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวสามประการหนึ่ง ให้ระงับลิ้น ให้ระงับลิ้น ระงับลิ้นจากคำพูดที่เป็นบาประงับลิ้นจากคำพูดที่ไร้สาระ ระงับลิ้น จากคำพูดที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาโกรธกริ้ว ให้หยุดให้ระงับ แต่ความดีล่ะ การตักเตือน การสั่งใช้ความดีห้ามปรามความชั่วนี่ถือว่าเป็นสิ่งที่เราจะต้องพูด เป็นความดีงาม ซิกรุลลอฮ์เป็นซอดะกะฮ์ คำพูดที่ดีๆทั้งหลายเป็นซอดะกอฮ์อันนี้จะต้องพูดแต่ระงับจากความชั่ว อย่าให้ลิ้นพูดในสิ่งที่ สร้างอันตรายสร้างความเสียหาย แต่อิหม่ามอิบนุลกอยยิมอัลญาวซียะห์เราะฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาได้กล่าวอวัยวะที่อ่อนที่สุดนุ่มที่สุดแต่มันอันตรายที่สุดคือลิ้น อวัยวะที่เคลื่อนไหวเร็วที่สุดแต่มันอันตรายที่สุดคือลิ้น อัมซิกอะลัยกะลิซานัก ให้ระงับลิ้นให้ระงับลิ้นของท่านและทำให้บ้านของท่านกว้างขวาง ด้วยการทำอิบาดะห์บรรยากาศในเรื่องศาสนา การอบรมลูกหลานในเรื่องศาสนา นั่นคือการทำให้บ้านกว้างขวาง วับกีอะลาคอตีอะติกและประการสุดท้ายน่าสนใจ จะต้องร้องไห้วับกีบุกาอัลฮะกีกียัน วิชาการได้กล่าวว่าจะต้องร้องแบบจริงๆเสียใจจริงๆไม่ใช่ร้องแบบเสแสร้ง ไม่ใช่ร้องแบบเสแสร้ง ร้องแบบจริงๆครับ ระหว่างเรากับอัลลอฮ์ ร้องบนอะไรเรื่องอะไร อะลาคอตีอะติกความผิดของท่าน บาปของท่านนะ ณวันนี้ถ้าหากเรานึกถึงความผิดต่างๆนะครับ ชาวสลัฟได้กล่าวคงจะไม่มีใครสนุกสนานหัวเราะ เขาจะร้องไห้มากกว่าหัวเราะ เขาจะแสวงหาซึ่ง เวลาที่เป็นเอาเราะห์ สำหรับชีวิตของเขา สำหรับการเตาบะห์ตัวสำหรับการซิกรุลลอฮ์ มากกว่าการที่เขานั้นจะไปรวมพบปะ พูดคุยกับมนุษย์มากจนเลยเถิด ในเรื่องที่มันไร้สาระ นะครับนี่คือสิ่งที่อยากจะฝากกับพี่น้องคุตบะห์ในวันนี้สำรวจความผิดของเราและก็นำไปสู่การปรับปรุงแก้ไขนะครับจะนำมาซึ่งความสำเร็จชัยชนะนะครับทั้งในดุนยาและก็ในอาคิเราะห์อะกูกอลิฮาซาอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิลมุสลิมีนมินกุลลิซัมบินฟัสตัฆฟิรูฮูอินนะฮูกานะฆอฟฟารอ الحمد لله رب العالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ويتولى الصالحين وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين أما بعد قد قال الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.